สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับเกม Nikke มาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับหัวข้อที่ผมอยากจะพูดถึงในวันนี้นะครับนั่นก็คือหัวข้อเรื่องการฟาร์มของเกม Nikke นะครับ สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าตัวเกม Nikke เนี่ยมันต้องฟาร์มเยอะขนาดไหนนะครับผมคำตอบสั้นๆเลยนะครับเกมนี้ไม่ต้องฟาร์ม คุณผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าเอ้ยถ้าไม่ต้องฟาร์มเนี่ยแล้วคุณจะเอาพวกทรัพยากรกับของสวมใส่ต่างๆเนี่ยมาจากไหน ภายในเกม Nikke นะครับจะมีระบบที่เรียกว่าระบบฐานทัพอยู่ซึ่งเจ้าฐานทัพตัวนี้เนี่ยมันจะคอยหาทรัพยากรสำคัญสำคัญต่างๆนะครับเอามาให้เราโดยอัตโนมัติเลยเช่นพวกเงิน อี เอ็กซ์ พี หรือว่าอุปกรณ์สวมใส่นะครับนั่นหมายความว่าคุณอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรคุณก็ได้ของฟรีๆนั่นเอง พวกจำนวนของที่จะได้รับนะครับมันจะขึ้นอยู่กับว่าตัวเนื้อเรื่องของคุณเนี่ยเล่นไปไกลขนาดไหนยิ่งเล่นไกลเนี่ยก็จะยิ่งโอกาสได้ของดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็โหมดต่างๆภายในเกม Nikke นะครับหลักๆเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามโหมดนะครับนั่นก็คือโหมดเนื้อเรื่องโหมดไต่หอแล้วก็โหมดสำรวจนั่นเองของรางวัลต่างๆที่ได้จากการผ่านด่านในสามโหมดนี้เนี่ยมันได้รับเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็คือได้ตอนที่ผ่านด่านนั่นเองทำให้ทรัพยากรหลักๆของเกมนี้เนี่ยมันสามารถหาได้จากตัวระบบฐานทัพเท่านั้นหรือให้พูดเข้าใจง่ายๆนะครับ Nikke เนี่ยเป็นเกมที่ในแต่ละวันคุณจะเข้ามาเล่นเนื้อเรื่องให้ได้ไกลที่สุดเคลียร์ quest รายวันแล้วก็รอให้ทรัพยากรมันสร้างขึ้นโดยอัตโนมัตินั่นเอง พอวันต่อมานะครับเราก็เอาทรัพยากรที่ได้จากฐานเนี่ยเอามาอัปเกรดทีมของตัวเองให้เก่งขึ้นจากนั้นก็ดันเนื้อเรื่องต่อให้ได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็ทำ quest รายวันต่อไปแล้วเราก็วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ต้องเปิดฟาร์มเพราะว่าเกมนี้อย่างที่บอกมันไม่มีด่านให้ฟาร์มส่วนตัวเนี่ยผมชอบระบบแบบนี้นะครับเพราะผมรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยมันเคารพเวลาของคนเล่นเพราะว่าคุณไม่ต้องมานั่งเปิดมือถือวนฟาร์มด่านซ้ำๆให้เสียเวลา stamina ก็ไม่ต้องมีนะครับตั๋ว skip ก็ไม่ต้องใช้อยู่เฉยๆเนี่ยก็ได้ของฟรีเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับหรือว่าคนที่อยากหาเกมลองไว้เล่นควบคู่กับเกมหลักที่เล่นอยู่นะตอนนี้แต่สำหรับใครที่คิดว่าเกมนี้เนี่ยอยากจะเล่นยาวๆนะครับอยากจะแบบเล่นทั้งวันอะไรแบบนี้เนี่ยก็อาจจะผิดหวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะเกมนี้มันวน loop แต่ละวันเนี่ยเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับวันละสิบนาทียี่สิบนาทีก็จบแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ประหยัดเวลาในการเล่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดถึงในวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงข้อมูลในช่วง close beta เท่านั้นไม่แน่ว่าตอนเปิด Open Beta จริงๆเนี่ยระบบต่างๆเหล่านี้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ในอนาคตหรือว่าอาจจะมีโหมดใหม่มาให้เราฟาร์มของก็ได้นะครับอันนี้เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการจริงนะครับผมยังไงก็อดใจรอกันไว้ก่อนละกันอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับผม แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกันบ้างกับระบบการฟาร์มอัตโนมัติแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับผมต้องขอขอบคุณเหล่าสมาชิกช่อง SumzGamer ทุกคนที่เป็นผู้สนับสนุนหลักในวันนี้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไปด้วยนะครับผมเอาละครับ วันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ